เพื่อนๆกันนะครับที่ส่งมา เออ มันจะมีอัลบั้มพวกนี้อยู่ก็จะมี จะมีกลุ่มที่แบบ ติว pat4 จริงจังนะครับ อันนั้นก็ผ่านไปแล้ว ส่วนพวกเราที่กำลังเรียน basic กันอยู่นะครับ ที่ส่งงานมาก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ เพราะบางคนไม่เคยวาดมาก่อนเลยก็ได้ทดลองวาดเนาะแล้วก็รู้ว่าไอ้ความถนัดทางสถาปัตย์เป็นยังไง สังเกตอันนี้นะ ไอ้พวกเอ่อที่ทำสี่เหลี่ยมเนี่ย อาการมันก็จะเหมือนที่พี่เขียนอยู่ตรงนี้แหละ คือเส้นนอนของเราเนี่ย มันเห็นปะมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยตรง เพราะว่าเราไม่เปลี่ยนองศาการจับดินสอ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราขีดตรงเนี้ย มันใช้การขยับของข้อมือนิดเดียว เราก็ใช้การขยับของข้อมือเช่นเดียวกัน คือเราคว่ำมือนิดนึงอะ เห็นว่ามันจะตรงมากขึ้น อันนี้เป็นแบบ A แล้วกันอาจจะเทียบแบบ B อ่ะพี่ลองลากดูทั้งแขน เห็นว่ามันจะมีสั่นๆนิดนึง อ่ะซึ่งบางคนก็ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็น A หรือเป็น B อันนี้ก็แล้วแต่ลองสังเกตตัวเองนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราเขียนสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ย เราจะใช้เส้นเฉียงนะครับ ก็ ปัดปาดไปเลย หรือบางคนจะเปลี่ยนองศาของการจับดินสอก็ได้ ถ้าจำไม่ผิดนะ พี่เคยลงไว้ใน TikTok แล้วลองไปหาดูแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะฮะ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรื่องของตัวการเขียนรูปร่างเป็นรูปทรงเนาะ อย่างเงี้ย oblique ไปฝึกกันบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจำได้ เราก็จะมี muscle memory หรือว่า กล้ามเนื้อมันจะมี memory ไปเอง ทำให้เราเขียนได้เร็วขึ้นคล่องขึ้น มุมนี้จะใช้เยอะกว่านะฮะ มุมนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ isometric จะใช้เยอะสุดนะครับ สามสิบองศานะ โดยประมาณ นะครับ เรื่องต่อไป เราให้ทดลองเขียนต้นไม้แต่คนเรายังไม่ได้สอนกันเลยเนาะ ในคลิปวิดีโอมีสอนคนอยู่นะครับ ต้นไม้ก็ หลักๆมันเป็นเรื่องแบบ proportion หรือว่าสัดส่วนอะ อันนี้เป็นแกนต้นไม้นะแล้วนี่ก็จะเป็นดินใช่ปะ เอ่อ ให้เรามองต้นไม้เป็น เป็นกลวยหรือเป็นเห็ดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ได้ทั้งนั้น เนี่ยประมาณนี้ นี่ก็คือ ฟอร์มรูปเห็ด shape รูปเห็ดนะครับ ด้านใต้ นะมันก็จะเป็น เงาอะไรประมาณแบบนี้ถูกปะ นะครับ ทีนี้ ขอเปลี่ยนสีนิดนึง mark จุดตรงนี้ไว้ สีแดง แล้วก็ตรงนี้สีน้ำเงิน ม่วงๆหน่อยนึง โอเคครับทีนี้เรากลับมาที่การเขียนต้นไม้ก่อน กลับไปที่สีดำเหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัวโคนของตัวลำต้นเนี่ย ด้านล่างเนี่ย มันจะบานออกนะครับนิดนึง แล้วก็มันก็จะแตกกิ่งออกมาอย่างนี้ แนวกิ่ง อันแรกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืมคือแนว A ตรงนี้นะฮะ อันต่อมามันก็จะแตกเป็นแนวประมาณแนว B คือมันเป็นธรรมชาติอะมันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าทำให้มันตรงกันอะถ้าตรงกันแล้วมันจะดูเราตลก มันจะเหมือนแบบ เราเขียนแบบ สามแยกอะไรเงี้ย เนี่ยประมาณนี้อันนี้คือการเขียน ตัวกิ่ง ถ้าเรามือใหม่เราก็มียางลบ เล็กๆนะฮะหัดเขียนไปเรื่อยๆ พอเราเขียนไปเรื่อยๆได้ถึงสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะเริ่ม เราจะเริ่มแบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบใช้ยางลบ ลบแบบนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้คือตัวลำต้นนะฮะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นตัว ต้นไม้ที่มันเป็นพุ่มต้นไม้ คือ เนี่ย ตามแรงโน้มถ่วงของโลกใบมันก็จะแบบ ตกลงมาแบบนี้ใช่ไหม ประมาณนี้นะแล้วก็สอนสอนไปเรื่อยวันนี้เขียน feeling ให้มันได้ประมาณเนี้ย นี่คือใบตกลงมา ประมาณนี้ เราก็จะเริ่มแบบ เบ้องศาไปในแถวแนวทางนี้ แล้วก็ขึ้น คือต้นไม้อ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเพราะว่า ฟอร์มหรือว่า shape ของแต่ละต้นมันก็จะไม่ได้แบบว่าสวยเหมือนกัน อันนี้แค่เราหัดไปแบบว่าเราต้องนั่งตั้งคำถามด้วยนะว่าไอ้ต้นไม้ที่ฉันฉันเขียนไปเนี่ยฉันจะไปใช้อะไรยังไงใน perspective อะเนาะใช่ปะ คือบางทีแบบ ตีบมันมันก็ไม่ได้แบบว่าใช้ต้นไม้อะไรเยอะขนาดนั้นนะนี่วกกลับมาตรงนี้นิดนึงตะกี้เรา mark สีน้ำเงินเอาไว้อยู่ไหนเอ่ย อ่ะเนี่ยน้ำเงินนะ น้ำเงินตรงนี้มันก็คือเส้น เส้นนี้แหละ แล้วตรงแดงๆล่ะ เออตรงแดงๆคือเส้นไหน แดงๆยังไม่ได้เขียนเลย กลับมาที่สีดำ นี่ประมาณนี้ นี่แล้วก็ลงเงาไปนะครับ เงาที่ลงถ้าเกิดว่าเราเราลงแล้วแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัวร์ในการแบบว่าถูๆอ่ะ เราลงเป็นเส้นก่อนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เพิ่มความถี่ให้กับมัน อันนี้พี่ไม่ได้ถูนะ อันนี้เหมือนแบบสโตกตั้งไปเรื่อยๆ ความเข้มพี่ตั้งตรงประมาณเนี้ย ปานกลางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เหมือนกับน้ำหนักของ ดินสอ สอง บี ที่ยังกดไม่หนักมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นไม้ก็จะได้แบบนี้ละ คือจริงๆมันก็จะมี layer แบบด้านในอีกตรงประมาณแถวเนี้ย ตรงโคนเนี่ยใช่ปะเออ นั่นแหละ นะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นการแบบ ประดับตกแต่งต้นไม้แล้วว่า เราจะเขียน layer ซ้อนเข้าไป อีกสักเท่าไหร่อันนั้นก็แล้วแต่เรา เข้าๆบ้างๆออกๆบ้างๆแล้วแต่เลย นะครับประมาณนี้ให้ให้ให้ตัวฟอร์มหรือว่า shape ต้นไม้มันเป็นอะไรประมาณเนี้ย ที่เหลือด้านนอกจะตกแต่งตัวลำต้นโคนต้น ยังไงก็เออแล้วแต่นะครับ เนี่ยมีแสงเงาใต้ลำต้น นิดหน่อยนะประมาณนี้ เหมือนกับ เห็ดอันนี้แหละ นะครับมันก็จะเป็น เชฟเหมือนกันนั่นแหละ นะ เนาะต้นไม้เดี๋ยวลองไปทวนดูนะครับทีนี้เห็นบางคน ชอบทำต้นไม้เป็นแบบ เป็นเชฟหลายๆอย่างอ่ะเออ อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างงี้ก่อนนะ แบบเนี้ย คือบางคนเขียนต้นไม้แบบทรงมา เหลี่ยมบล็อกเลยนะแบบนี้ หรือว่ามาเป็นแบบ กลมแม้วเลยนะแบบนี้ แล้วก็ที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็เขียนต้นไม้ไปเลย ใจเย็นโยมเวลาเราเขียนเนี่ยนะ โยมโยมดูก่อนใจเย็นๆถ้ามันเป็นเหลี่ยมจริงเนี่ย เขียนอะไรเป็นประมาณแบบนี้ละกัน ให้มันยังอยู่ในแบบ เชฟเหลี่ยมของมัน แต่ว่าแบบ ไม่ใช่เหลี่ยมเหลี่ยมแบบนั้นอะ ที่เขียนมาเนาะ อันนี้เป็นน้องบางคนนะ แล้วก็สามเหลี่ยมเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมได้ แต่ว่า ให้ feel มันดูมีธรรมชาตินิดนึง อ่ะอย่างขึ้นไปแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปทีละนิด แบบนี้ เว้าแหวกแหวกเข้ามาหน่อยหนึ่งให้มัน error error นิดนิดนึง ประมาณนี้ เนี่ยประมาณเนี้ย ก็จะไม่ค่อยขัดเขินเท่าไหร่ หรือว่ากลมเนี่ยนะ ก็ อ่ะกลมก็กลมไป แต่ให้มันเข้าๆออกๆบ้าง ไม่งั้นมันจะกลายเป็น เหมือนตุ๊กตาหมาหรือตุ๊กตากระต่าย ประมาณเนี้ย ลองไปหัดเขียนดูเล่นๆ นะ ไอ้ตรงนี้ก็ผิดกันเยอะนะ อย่างเช่นแบบ เมื่อกี้ที่พี่เขียนผิดอะ สมมติเราเขียนลำต้นมาใหญ่อย่างเงี้ยได้ไหม ใช่ไหมประมาณนี้ แต่ถ้ากิ่งแตกออกมาเนี่ยเกิดอันเท่าเนี้ย มันใช่ปะ มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเขียนได้แค่ประมาณแค่เนี้ย คือยิ่งขึ้นข้างบนอ่ะ มันก็จะยิกแบบ เล็กลงเรื่อยๆ นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือการเขียนแบบ ลำต้นนะ ทีนี้ก็จะเป็นพวกซาลาเปาสามลูกที่แบบบางคนเขียนเป็นอย่างเงี้ย ซาลาเปาซาลาเปาอ่ะ แล้วก็พยายามจะรันเส้น ตาม curve ของซาลาเปาอ่ะ ซึ่ง ไอ้ไอ้ซาลาเปานี่มันเป็นแค่ไกด์ไง อย่าพยายามเลี้ยวเข้าไปข้างในเป็นอันขาดนะ ไม่งั้นมันจะน่าเกลียด อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เลี้ยววกเข้าไปอย่างเงี้ย บางคนพยายามจะเลี้ยวให้มันกัดเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องเขียนไปเลย เพราะอะไรอ่ะ เออ คืออย่าไปแบบอยากมาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไป contrast กับ perspective ที่เรียบๆของเรา นะ อันนี้ก็จะเป็นพวก เฉดต้นไม้ ลองไปหัดกันดูนะ สนุกสนุก เขียนแล้วเดี๋ยวมันก็จะแบบมี memory ไปเองนะครับ มาดูกันว่างานของพวกเรามีอะไรบ้าง บางคนเขียนภูเขา เขียนวิว เขียน perspective เออ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวจะเขียนตัวตีบอันนี้ให้ดูเป็นไกด์นิดนึง อย่างอันนี้ก็ตีบโค้งก็แบบมันยังผิดอยู่นะ ต้องขออนุญาตผู้เขียนมาด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเอามาเป็นเคสให้เพื่อนดูว่าเนี่ย สมมติอันนี้มัน วี พี มันพุ่งมาทางนี้ใช่ปะ เพราะฉะนั้นโอเค เอช แอล ก็อยู่เนี่ยแหละ ถูกแล้ว แต่ว่าเส้นเส้นที่อยู่ตรงพื้นตรงนี้มันก็ผิดนะ มันต้องเป็นเส้นนอน อันต่อมา แล้วบ้านนี้มันพุ่งไปทางไหนอ่ะ เออ ใช่ปะ วี พี อยู่แถวนี้เหรอ แล้ว วี พี หลังนี้มันอยู่ไหน มัน มันจะเป็น เอช แอล แบบนี้สองเส้นอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นรูปนี้มันเลยผิดไง น่าเสียดายนะครับ อันนี้ก็แก้เรื่องสัดส่วนคน แล้วก็ rendering ถนนด้วย ไอ้ rendering ถนนเนี่ยมันพยายามอย่า render เข้าไปหา วี พี อ่ะ ถ้าเกิด render เข้าไปหา วี พี อ่ะ มันจะดูแล้วแปลกๆ แต่อันนี้เข้าใจว่าแกพยายาม render ให้มันเฉียงเฉียง แต่ก็ยังไม่ค่อยโอเคนะครับ คือพยายาม render ให้มันเป็นแนวนี้ดีกว่า มันจะรู้สึกจบกับพื้นมากกว่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ต้นไม้พูดไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกัน เพราะว่าบางคนก็ทำดี บางคนก็ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเรื่องนี้อีก เออ อย่างเงี้ย บ้านหลังนี้ เอช แอล มันสูงอะ น้องๆ พอดูออกกันเนาะ พอ เอช แอล สูงปุ๊บเนี่ย ไอคนที่มันจะยืนอยู่ตรงบ้านเนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น bird eye view เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นโจทย์ไม่สั่งอย่าเขียน bird eye view เป็นอันขาดนะครับ อย่างเงี้ยโอเค เป็นตัวอย่างที่ดีนะ อ่า ติดค้างกันเมื่อสักครู่นี้ ตรง ตรงนี้แหละ คือ อ่า ขึ้นหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่อง perspective สองจุด สมมติว่าเรามีกรอบภาพเล็กๆนะ เป็นภาพ A แล้วก็ภาพ B เดี๋ยวเรามา compare กัน ใช้ เอช แอล อันเดียวกัน โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะใช้ วี พี ที่อยู่ตรงขอบกระดาษพอดี เพราะว่าน้องๆหลายคนชอบเขียนแบบนี้ คือเวลาเราเขียน perspective อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราเอา วี พี เอาไว้ตรงแบบขอบกระดาษเนี่ย ภาพที่ได้เนี่ย มันจะแรง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้นอกกระดาษ อย่างเงี้ย ภาพที่ได้เนี่ย เดี๋ยวเราดูความชันของตัวความเอียงด้านขอบของกล่องนะ อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าน้องๆมี iPhone อยู่ แล้วเป็น iPhone แบบ สิบเอ็ด แล้วที่มันจะเป็นแบบ มีเลนส์ให้สองตัวคือมี wide normal wide ก็คือ ยี่สิบแปด กับ super wide คือประมาณสักสิบกว่า นะครับ หรือว่าใครใช้ Samsung หรือว่า Huawei หรืออะไรก็แล้วแต่ เลนส์มันมีให้เลือกเยอะแยะเลยเนาะสมัยนี้ ตรงกล้องมือถืออะ เออ เวลาเราใช้ wide มากๆเนี่ย มันจะเป็นแบบรูปภาพ A แล้วเวลาเราใช้เลนส์ที่มันเป็นแบบ normal wide หรือเราเปลี่ยนเป็น tele อะที่เป็นเลนส์ซูมๆหน่อยอะ ไออาการ เบ้ของเส้นอะ หรืออาการลู่ลงของเส้นตรงด้านเนี้ย เปลี่ยนสีก่อน อย่างเงี้ย มันจะมีไม่เยอะ อย่าง B เนี่ยมีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเขียน perspective สองจุด ถ้าจำเป็นต้องเขียนนะ พยายามเขียนแบบ B คือเอา วี พี ไว้นอกกระดาษ เอา วี พี ไว้ในใจอะ่ะ แล้วแกก็พุ่งไปหา วี พี ที่ที่อยู่ในใจ เข้าใจ วี พี ที่อยู่ในใจว่ามันมันไม่มีอยู่จริงบนโต๊ะอะมันไม่ใช่แกไปจุดบนโต๊ะนะ มันก็จุดไม่ได้ใช่ปะล่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวกลับมาตรงนี้หน่อย มีอะไรอีกบ้างอะ ไม่น่ามีแล้วนะ เพราะว่าน้องแต่ละคนก็วันนั้นคอมเมนต์ไปแล้วว่ามันมีผิดมีอะไรก็ว่าไป ก็มีอย่างน้องคนนี้เขียนติด perspective มาเต็มที่เลย แต่ว่า ไปเติมได้อีกนะ เพราะว่า architectural ข้างๆ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็คือพวกรูปแบบสถาปัตยกรรมอย่างเงี้ย อันเนี้ยเบิร์ดมากเลย คือถ้า เราตั้ง เอช แอล พลาดมันจะพลาดทั้งภาพ สำหรับรูปด้านที่มันเป็นบ้านญี่ปุ่นกับบ้านอเมริกันก็ เขียนมาได้ overall ค่อนข้างดีนะครับ บางคน เอ่อเคยติวมาแล้ว มันก็จะมันก็จะดีหน่อยหนึ่ง เรามาพูดเรื่องนี้กันดีกว่าสำหรับน้องๆม ห้า ที่ กำลังเรียนอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวต้อง โฟกัสหรือว่า concern ตรงนี้นิดนึง ขออนุญาตทำให้มัน ดำๆหน่อยดีกว่า แสบตา โอเค เป็นกระดานดำที่โรงเรียนเลยแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอันนี้กันดีกว่า เราเริ่มด้วยอันนี้ ตัวนี้เป็นตัวเลขเดือนนะ ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ ไอ้สิบสองเนี่ย มัน ใส่เครื่องหมาย question mark เข้าไป นะครับ ตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีก เท่าไหร่ล่ะ ก็ราวๆประมาณ สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นเอง ในการที่จะส่ง portfolio โดยปกติแล้วฤดูส่ง portfolio เนี่ย มันจะมาในช่วงประมาณ เดือนที่ สิบ ก็คือ October นะครับ แล้วก็ October ปีนี้มันก็จะอาจจะสอบ tgat ด้วย tpat ด้วย หรือเปล่าตารางมันยังไม่แน่นอน เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่า tgat tpat เป็นยังไงก็เอาเป็นอย่างนี้ฮะคือในช่วงประมาณปี สี่แปด สี่เก้า เนี่ยมันจะเป็น entrance มาสู่แบบว่า PAT GAT หรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ ไม่ใช่สิคือระบบ entrance มาสู่ระบบ โอ เน็ต ซึ่งเป็นความถนัดสถาปัตย์แบบใหม่ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับเดิมแหละแล้วก็หลังจากนั้นหลังปี สี่แปด ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น PAT GAT แบบ generation แรกๆไอ้ PAT GAT generation แรกๆเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยเขาสอบประมาณสามครั้งนะครับเขาไม่อยากให้เด็กเครียดเขาเลยให้สอบเยอะหน่อยแล้วก็สอบได้ตั้งแต่ม ห้า เลยเก็บคะแนนไว้ได้ด้วย แล้วก็เป็น choice หมดเลยเพราะฉะนั้นการติวความถนัดสถาปัตย์ในยุคนู้นเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากเลยเพราะว่ามันก็จะมีคณะที่รับตรงอยู่และมันก็จะมีคณะที่แบบว่าใช้แต่ PAT GAT อย่างเดียวเท่านั้น แล้วพอ PAT สี่ปีแรกออกมาเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยหลายคณะก็เริ่มตีตัวออกห่างอย่างลาดกระบังเนี่ยเขาก็จะแบบรู้อยู่แล้วว่า PAT มันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เขาก็เลยไปเน้นรับตรงซะเยอะ แล้วก็เพิ่งมาเข้าระบบกันมาไม่นานนี้ในระบบ tcas นั่นเองนะครับ ในลำดับต่อมา วิวัฒนาการของตัว PAT สี่เนี่ยจากเดิมที่มีแต่ choice อย่างเดียวเขาก็ลด choice เหลือ สองร้อยสิบ คะแนนแล้วก็มีปฏิบัติเป็น เก้าสิบ คะแนนคือแบ่งออกเป็น Perspective สี่สิบห้า คะแนนแล้วก็แบ่งออกเป็นออกแบบหรือว่าทำโปสเตอร์หรือว่าทำโลโก้เนี่ยอีก สี่สิบห้า คะแนนแล้วหลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนมาเป็นระบบแบบปัจจุบันก็คือ ปฏิบัติอยู่ที่ สองร้อยสิบ แล้วก็ Choice เหลือแค่ เก้าสิบ คะแนนซึ่ง มันก็นิ่งอย่างนี้มาหลายปีแล้วมันก็สมควรที่จะขยับอัปเกรดเปลี่ยนแปลง ในรุ่นเราเนี่ยแหละเป็นรุ่นม ห้า เพราะฉะนั้นรุ่นม ห้า เนี่ยเหลือเวลาเตรียมตัวอะไรยังไงอีกเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือว่า เรามาคุยเรื่อง port กันก่อน P O R T port เขียนย่อสั้นๆว่า port ต้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไรบ้าง หนึ่งไม่ใช่งานติว PAT สี่ ห้ามเด็ดขาด อย่าเอา perspective PAT สี่ใส่เข้าไปใน port เพราะฉะนั้นมัน มันไม่มีใครทำแบบนี้อีกแล้วถ้าเกิดทำปุ๊บ คุณครูหรือว่าอาจารย์หรือคณะกรรมการก็ดึงออกไปเลยเพราะว่า ใน สาขาหนึ่งเนี่ยบางทีเขารับแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้าคนเนาะแล้วก็ บาง บางที่เนี่ยมีคนส่งมาแบบ ห้าร้อย หกร้อยคนอย่างเงี้ยมันคัดออกด้วยวิธีนี้แหละ คือมันเป็นงานติวเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลย อันที่สองคือ ห้ามลอก คือมีรูปดีไลน์อยู่แล้วของคนอื่นของใครที่ไหนก็ไม่รู้ก็ไปลอก อันที่สามนะครับ พยายามอย่าทำนะ เพราะว่าพี่ๆทำกันมาเยอะแล้วก็คือว่าหารูปภาพวิวหรืออะไรก็แล้วแต่ใน Pinterest แล้วก็เอารูปนั้นๆมาวาด คือมันรับตรงมาหลายปีแล้วอะไอ้รูปพวกนี้มันก็ถูกเลือกกันมาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามถ่ายเองโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นบ้านที่อยู่ในประเทศไทย หรือว่าสถาปัตยกรรมที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ พยายามถ่ายเอง หรือถ้าเกิดถ่ายไม่ได้แล้วก็อยากได้มุมมุมมุมที่มันแบบอาจจะแปลกนิดนึงก็ใช้ Google Street View ก็ได้ หรือว่าฝากใครถ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่คือพยายามทำให้มันเป็น original แล้วก็มันเป็นของเราอะเออมันมันจะโอเคมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆก็พอได้แหละ คือหารูปถ่ายจากใครก็ไม่รู้แล้วก็มาวาด แล้วก็ห้ามห้ามตอบเขาอย่างนี้นะ คือสมมุติว่าเขาถามว่าไอ้นี่รูปอะไร เออไม่รู้ไปหาจากเน็ตมาอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค port มันก็ประมาณนี้แล้ว port เล่มหนึ่งมันจะมีกี่งาน port มันก็จะมีราวๆประมาณสิบชิ้นใช่ไหมแบ่งออกเป็น skill แล้วก็ดีไซน์นะครับ แล้วก็อื่นๆ อื่นๆนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับ skill กับดีไซน์ก็เน้นดีไซน์มากกว่า skill นิดนึงนะครับ พี่ให้สองดาวไว้ก่อนนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูตัวเลขเดือนกันดีกว่า คือเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า โดยปกติแล้วเนี่ย เอาเป็นเหมือนเป็นคอร์สของที่นี่แล้วกันนะครับ มันจะเป็นบันไดสาม step ประมาณนี้ ไอ้สาม step เนี่ยมันคืออะไร step แรกคือ basic step สองคือ advanced step สามขึ้นไปทำ port แล้วมันคืออะไรวะ คือ basic เนี่ยเราจะเรียนทั้ง pat กับ basic ที่เป็น skill มือ คือจริงๆมันก็เหมือนกันแหละ เพราะไอ้ pat เนี่ยมันก็ใช้มือวาด น้องต้องเขียนตีบเป็นก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นตีบแบบ pat สี่หรือว่าจะตีบ D-line อะไรเงี้ยก็ต้องเขียนตีบเป็น ไอ โซ ต้องได้ basic พื้นฐานต้องมีอ่ะ แล้วพอเข้ามาสู่ advanced แล้วเนี่ย เราจะค่อยไปแบบ by project เวลาติวที่นี่ก็คือติว by project ก็คือว่าอาจจะมีโจทย์ใหญ่อยู่อันหนึ่งแล้วก็ให้น้องไปแตกโจทย์ใหญ่เนี่ยให้มันเป็นโจทย์ย่อยประจำตัว เพราะนั้น final product ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้าย portfolio ก็คือเป็น individual study ก็คือเป็นพอร์ตส่วนตัวอย่างเช่น น้องบางคนทำ pavilion ที่แสดงถึงความเงียบ ก็เอาเรื่องของความเงียบ amplitude เสียงความเงียบมาสื่อว่าเราจะใช้ รูปลักษณ์รูปฟอร์ม รูป shape ในการออกแบบเป็นยังไง บางคนบอกว่าจะเอาเตามาทำเป็น shelter shelter ตัวนี้มันป้องกันได้ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เราจะโม้ไปเพราะอะไร หรือบางคนทำอาคารสูงก็ได้เหมือนกันทำเป็นที่พักอาศัย โดยได้รับ inspiration มาจาก พืชน้ำชนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้อะไรก็ว่าไปประมาณนี้อันนี้คือเป็น portfolio ที่มันแบบลักษณะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็น interior ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตย์ไม่ว่าจะเป็น landscape หรือว่าไม่ว่าจะเป็นของที่มันสเกลเล็กลงมาหน่อยแบบ ไอ ดี หรือว่า Industrial Design นะครับ ทีนี้เมื่อเรามีบันได สาม ขั้นแล้วเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยพี่จะให้ขั้นละประมาณ สอง เดือนสุดๆแล้วนะ สอง เดือนมันก็เฉลี่ยประมาณราวๆสองคอร์สก็คือประมาณสักเอ่อสิบหกคาบเนาะเนี่ยสอง สอง สอง สองคูณสามก็เท่ากับ หก เดือนละเราก็มี หก เดือน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ ก็ไปถึงเดือนที่ สิบ ก็คือใช้เวลาอีก สี่ เดือน ไปถึงเดือนที่ สิบ ก็คือทำบันไดขั้นเนี้ย เพราะว่าไอ้ port เนี่ยมันนานสุด สอง เดือนเนี่ยอาจจะไม่พอ มันต้องมีจบมงจบงานอะไรอีก แล้วระหว่างนั้นก็จะมีงานเข้ามาของที่โรงเรียนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูไปแล้วเนี่ยเออระยะเวลา สิบ เดือนอะเนาะที่เหลืออยู่เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะ เพราะว่าสมมุติว่าเราเอาเดือน เราเดือนเนี้ยเดือน สองสามเนี่ยกุมภาอ่ะพี่ให้สามเดือนแล้วกันเพราะว่ามันบางคนมันยังไม่ตั้งตัวมันจะรอปิดเทอมก่อน ก็เป็น basic skill อ่าฮะไอ้ basic skill นี่คือมันก็ไม่ได้แค่แบบ basic skill แบบธรรมดานะ มันก็จะมีเรื่องอื่นด้วยคือดีลงดีไลน์อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย คือบางคนก็แบบหัดคอมไปเลย ก็บางคนเป็นอ่า SketchUp นะครับหรือว่าเป็น Blender เงี้ยก็แล้วแต่นะครับ แต่ที่นี่ก็จะสอน SketchUp เป็นหลัก ส่วน Blender ก็จะไปเสริมได้ ใครที่เน้นเข้าลาดกระบังไปก็ฝึก skill มือ ควบคู่ไปด้วย by project นะครับ สอนคอมไปด้วยแล้วเราก็จะให้ทำ by project ไปด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดเราขึ้นกล่องเป็นละ เราทำนู่นนี่นั่นไปแล้วปุ๊บ เราก็อาจจะให้ทำ street furniture อะไรประมาณนี้มันก็จะได้โปรเจกต์มาด้วยเป็นงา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 นไป สมมุติว่าเราเรียนกันเอ่อ แปดอ่าสี่วันนะครับ เราอาจจะได้สี่โปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก เราค่อยไป develop ในช่วงประมาณนี้ดีกว่า สาม เดือนต่อมาก็คือเป็น ทำ port port เนี่ยหาหัวข้อหา research ก็แย่แล้ว แล้วก็เข้าสู่เดือนที่สิบเนี่ยก็ต้องทำอะไรทุกอย่างเลย อย่างเช่นโจทย์ลาดกระบังจะมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ไป Final Production ตอนประมาณเดือน สิบเอ็ด สิบสอง อันนี้คือแผนที่เริ่มตั้งแต่เดือนสองนะ แต่ถ้าเกิดน้องเริ่มช้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย portfolio ของน้องก็จะมีความสมบูรณ์ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ความสามารถส่วนตัวด้วย แล้วก็ความสู้ด้วยนะครับ บางคนไปหมด passion กลางทางมันก็ลำบากนิดนึง โอเคประมาณนี้ละกันนะครับ สมมติว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถถามได้ หรือว่าใครจะแบบตัดสินใจจะเรียนที่นี่ละ จะต้องลงคอร์สไหนบ้างก็ทักทายถามมาได้ละกันนะครับ ฝากไปวางแผนด้วยนะครับว่าในเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เราจะทำอะไรเกี่ยวกับ portfolio บ้าง เพราะว่าในช่วงเดือนสิบนี่ก็ต้องลุ้นๆกันว่าไอ้ tgat tpat เนี่ยจะสอบยังไง แล้วข้อสอบหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรและ tcas หนึ่ง เขาใช้อะไรบ้างเขาใช้ tgat จริงหรือเปล่า มาบวกกับ port ไหม แล้วก็ใครจะเข้ากับจุฬาไปสอบ ซี ยู เทป ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ใครจะเข้าบางมด เขาก็ใช้อังกฤษสอบนะครับ ก็ใช้ อาร์ เอ็ม ไอ ที Test ก็ได้ หรือว่าใช้ ซี ยู เทป ก็ได้ หรือว่าใช้ ไอ เอล TOEFL TOEIC ได้หมดเลย จริงๆลาดกระบังก็ใช้ TOEIC ก็ได้นะครับ ลองไปศึกษาดูว่าเขาใช้สกอร์เท่าไหร่ หรือจะถามไว้ก็ได้ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการตรวจงานแบบคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้ คือที่บอกว่าตรวจงานก็คือเนี่ยก็ดูสแกนผ่านๆไปก็ น้องๆหลายๆคนก็ก็อยู่ในคลาสกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมมีกิจกรรมอะไรพิเศษก็ติดตามแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลาสจริงๆดีกว่านะครับสำหรับบางคนที่กันจะลงอยู่แล้ว โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน พี่ยอดลาจากด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี